เราบ้างค่ะ ทั้งๆที่เราก็รู้ความจริงอยู่ทุกอย่าง ว่าเขาทำอะไรกับเราบ้างลับหลัง เราเห็นเราก็ผิดแล้วก็โดนด่า ปรึกษาพี่ชายก็ไม่ได้ พี่ชายก็บอก มึงก็ต้องออกมาเองจะมาไหมแต่ในอาชีพของเรา มันก็เป็นมาอย่างนี้ตลอดมันดีแค่ปีแรกหลังจากนั้นมา6 ปี 7 ปี คนข้างๆเราก็เห็นหมดแต่เขาก็ไม่กล้าบอกเยอะมันเป็นเรื่องในครอบครัวสุดท้ายเราก็ต้องอยู่ด้วยกัน เราก็เป็นคนที่ว่าไม่ค่อยออกจากบ้าน แล้วพอมาอย่างนี้มันก็มาเจอเราไม่คิดว่าชีวิตเราต้องมาเจออย่างนี้เล่าให้ใครฟังไม่ได้เหลือพ่ออยู่คนเดียว เรื่องจริงนะคะเรื่องจริง ที่เราเหมือนหน้าแบกโลกไปทั้งอันนี้ พูดกับใครไม่ได้แบบเหมือนถ้าเราพูดไปเยอะเงี้ยจิตก็กลัวจิตจะตก